นี่
เออ
โอ้ยบัดนี้ เจ้ามาแอบอีหยังไป
บอจะไปยามปลาก้อนเว้ย
เออไปลุงเสือยังทันได้มา
กินรถเดินกินรถว่าให้ไปเด้อ
ปิดอันนี้ก่อน
กินอะไรนะ
เอาสิไปบ่เลยนะ
ไปแล้วเนาะ เออลูกเสือได้มากไหม
สุกหรือยัง
ยังเลยหาบีบเบิ่ง
อยู่เฮือนพญาทนกับต้นตำนี่ละขึ้น
เนาะ
เนาะ
หมากเต็มต้น
ที่อยู่หน้าบ้านนะป้าที่บ้านเคยไปกินอยู่
มันดกอะลีเด้
โอ้ยังบ่สุก
ไอ้นั่นน่ะเยอะ
ยัง
ยังไม่สุกเหรอ โอ้ลูกมันโตแล้วนะยังไม่สุกอีกเหรอ
อันนี้ก็สวยมาเลย
เออ
อะไรนะ
พันก็สวย
พันกระสวยมาเลย
โอ
หวาน
้
โอ้ชื่อพันแปลกมากเลย มีแตนไหมเนี่ย
จัก
ตอดตาทำไม
อยู่นู่นนะวิ่งหนีแตนทั้งวัน
โอ้
มาบ่มีดอกคือปลาบาเข่าดุ
เลยนะ
อืม
ไปเดี๋ยวฝนสิตก
ปะ
ไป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 ไหนกันเนี่ย
ไปไป ใครโทรมาอีก
เอาพ่อตกแหละ
ตกแล้วเนี่ย
ว้ายตกแล้วตอน
น้ำ
โอ้ยน้ำ
อันนี้บ่น้ำนี่บ่นั่น
น้ำ
เจ้า
นี่ละ
ล้น
เสื้อนะบ่
น้ำห่วยนี่ละ
แทบจะล้น
ภาษา
น้ำห่วยแล้ว
น้ำห่วย
โอ
คันคลองแล้ว
้
น้ำตกบึ้มบึ้มอยู่อันนี้
เออ เจอตอนนั้นแล้วเนาะ
อืม
ลีลุงเสือนะ
เอออยู่หมองเก่าอ่ะล่ะ
มา
อืม โอ
โอ้ข้าวสวยจัง
้
ข่าวออกห่วงอ่ะ
งามเนาะข่าวเนาะ
เดือนหน้าคอยก็ได้เกี้ยวเลยนี่หันมันออกร่วงแล้ว
เออพี่ไม่ได้เกี่ยวเสื้อผลใช่บ่ภาษา
นี่เสือ เดี๋ยว
จัก
ถ่าย
คอยย่านอยู่
สระให้หน่อย
มันแค่เดือนเดียวใช่ไหมหลังออกรวงอ่ะ
อืม
เดือนเดียวเท่านั้น
อ๋อ
เดือนหน้านี่ก็เกี่ยวแล้ว
ของเราก็เหมือนกันเดือนหน้าเนาะ
นี่เสือยังไม่ได้กดถ่ายนะพี่เสือ
เออของเราก็เดินนาล่ะ
ไม่ใช่หรอกของเจ้าข้าวเหนียวโอ้ข้าวเจ้า
พระเจ้าจะนานกว่า
เขาเจ้าปาง
บ่ทันได้เกี่ยว
นี่ซานี่เคยมาโดดอยู่เลย
นอกปางนั่นน่ะสุกระโดดแข้งเดียวนะ
นี่ละ
เออเนี่ยนะโอ้น้ำเต็มสาพ่นแล้วตัว
เออนี่อู้
โอ
นี้
ไอซิดลงเด้อวันนี้เด้อ้
โอ้น้ำเต็มสา
ไปพิสูจน์
น้ำเต็มสระอันนี้สระใครเนี่ย
สาพญพ่น
เออ
เต็มเลย
สาในตำนานตะกี้มาโดดน้ำอยู่นี่
อืมที่ กระโดดแรมตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนาะ
เราเคยมาโดด
สมัยนั้นเนาะ
สิไปหยังบาดนี้สิไปเก็บผักกระเฉดบ่
เออ
เออเก็บให้ยาชีเก็บผักเกษตรไปใส่ปนป่ากินกับปนป่าแล้วเนาะยาชีเนาะ
บ่ เออ
เอา
นานแล้วที่ไม่
เออก็ได้ป่า
ตับมะพุง
ได้มา
นะ
ปนป่าปิ้งปลามาแล้วเมื่อกี้เห็น
ทุ่งนานะฮะ
เออ
ผู้ใดมาตากปลาแห้งไว้อยู่
เออ
ปิ้งปลาใส่ตับมะฮุ่งสตัว
ตาดีแท้ ฮะคือตาดีแท้
อืม อืม
เดี๋ยวไปกลับรถกัน
เสือเห็นบ่ผักกระเฉดนะเห็นไหมนะ
ป้าเฮาเลยเอาได้
ป๊อ
นี่ผักเกษตร
ดผักกระเฉด
นู่นข้างหน้าอีกมันเต็มสระหมดแล้วนะ
อืม เนาะ เอาไปปูซะอยู่นา
เกือบจะ
เบิ่งเลยค่ะ
ไม่มี ผืนน้ำให้มองเห็นแล้วตอนนี้เต็มไปด้วยผักกระเฉด
ถ่ายดูคน
นี่ไงข้างหน้านี่กับผักกระเฉดเลย
โอ้บางคนพี่น้องชีวิตยูทูบเบอร์
น้ำมันอยู่อย่างนี้นานหรือยัง
โพดเนาะ
ดูเบื้องหลังนะ
เออก็อยู่อย่างนี้แหละ
คุณผู้ชมดูนะ
ชีวิตยูทูบเบอร์
เห็นไหมล่ะผักกระเฉดแล้วยังว่ามันหลายค่ะ
ขับรถไปกระทายไป
น้ำจะถึงระดับถนนแล้วนะเนี่ย
เนาะ
โอ้โห
น้ำท่วมแล้วเนี่ยน้ำเข้าแล้ว
ต้นไม้ตัว
น้ำท่วมวังเยี่ยมแล้ว
อยู่ใส่ ท่วมแล้วทางมีแต่น้ำเนี่ยนะ
อืม เป็นผู้
ตก
อะไรนะ
ช่วงนี้ตกทุกวันเลยบ่
อืม
ว้าดูน้ำ
ตกคันแท้เขาเจ้าซะบ่
เกี่ยวหญ้าไว้ว่าจะไปลุงเสือว่าจะไปอยู่มือ
อ่ะ
ตื่นเช้ามาโอ้โห
ฝนตกอ่ะ
ฝนตกสิ
ตกกระตกซัด
โอ
มาแล้วฝนตก้พวก
จำปาดงได้
เอามาหยังเจ้า
ว่าจะมารับป่าแล้ว
โหมากับฝน
โอ้ย
นี่ไงทุ่งนี้ไงที่เราเคยเก็บ
ตามผักกระเฉด
มาเอาฝนมานำ
บ้าน
นี่ตอนมันขึ้นใหม่ๆนะยอดมันอ่อนๆนะ
โอ้โห ผักกระเฉดเป็นทุ่งเลย
ไปปะไอ้ย่าที่ลงไปเก็บผัก
ป้าไปสิลงได้เว้าสู
อันนี้มันไม่ใช่ผักกระเฉดนะเสือ
ฮะ
มันเป็นผักกระฉูดแล้วเนี่ย
มาเดี๋ยวมารับจากปีแล้ว
มันเลยกระเฉดไป
จริงๆ เออ
ตรงไฮตรงหน้า
เจ้าลงเก็บน
เออ
ป่าบางเยี่ยม
รกจากภาษา
มันเลยกระเฉดเป็นกระฉูดแล้วเหรอ
เลิกอยู่บ่
เออ
ดูดอกมันดิ
บอเพียงแอว
โอ้ย
โอ้ช่วงนี้น้ำไหลกัน
ป้าบังหนูเลิกอยู่บ่บ่เพียงแอว
เลยแอว
<laughs> เพียงแอว
ป้าเลิกอยู่ภาษาเพียงแอว
เพียงข้อเลย
อันนู้นเขามีอะไรนู้นเสือ
ว่าเพียงเอว
อะไรนะ
เพียงข้อ
นู่น
โอ้
อ๋อโรงงานน้ำดื่ม
ใช่เหรอ
ใช่
ดูชีวิตการทำ
โรงงานน้ำดื่ม
ถ่ายคลิป
ยาชียาชี
เราคงไม่ได้กินนะผักกระฉีด
มาเบิ่งมาเบิ่ง ปีนี้ไหนวะ
เออมันปีนได้จังไหนวันนี้พี่
จังหวัด
โอ้ลุงเสือขึ้น
ฝนตก
เจ้าก็เคยเห็นฝนพี่น้อง
เมื่อตอนที่
ผู้ใด มานอนดงนี่
เราดำนาเสือ
นี่นะคะ ตอนเสือตอนที่เรามาไถนากันตรงไหน
จังหวัด
นั่นแหละ
ตรงนู้นเนาะ
เราปีน แล้วก็โดดปีแรกแหละ
เออเออ
อ๋อตอนมาถ่ายนาล่าสุดใช่ไหม
เออ
แต่หนู
เออ
ผมบอกว่าแม่มา
เห็นกระโดดกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มตรงนี้เหรอ
โอ้สนุกมากเลยกระโดดต้นนี้
เหรอเออ
กระโดดเล่นน้ำ
เออ
สนุก
ไปแม่ไปเก็บ
มันตกนะ
ยาเยอะ
หน้ามันออกรวงแล้ว
ไปแม่ไปเก็บผักกระเทียม เอาไปกินกับตับกับต้นป่าแม่
ก็ได้กินก็ยาได้ให้กันโลดก็บ่ได้
นี่นะคะฝนก็ตก ฟ้าก็ร้อง นี่ผักกระเฉดเนี่ยสิ
โอ้
โต๊ะห้ามเนาะ
เรามาเราเอาผักเกษตร โอ้บยานฝนกันเลยเนาะ
กล้องเขารุ่นทนแดดทนน้ำ
เหรอ โอ้
<laughs>
ไม่เคยบยานฝน
พี่น้องว่าสิมาเอาปลามันนุ่งเสือ
ไม่ย่านเลย
เลย
มาถึงนาฝนตก
อืม
แห้งแห้งเลย
โอ
พูนป้าพูนกับธรรมดาบอกผักเกษตรนะ
้ ใช่
ปีนี้เจ้าเฮ็ดได้จากไรปี
ไม่กันไปขายนี่ละ
โอ้
อันว่าสิว่าขอซื้อเขา
จะเท่าไหร่
เอาบ่วิธีขายบ่นี่ข้าวเหนียว
ทอดกับพ่อเนาะ
ข้าวเหนียวขายบ่
ฮะ
ข้าวเหนียวขายบ่
โอ้ยมันบอกทำได้เกี่ยวอยู่
อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่ไปเฮ็ดหน้ามันหน้าสามไห้
อยู่ใส่
อยู่บ้านอยู่อุดรน่ะนะ
คือเฮ็ดหน่อยแท้
มันเขามันสิบ่พอกินซั่นเด้อก็เลยจะมาถามสื่อเขาเจ้าจะได้
มาเฮ็ด
มาซื้อกินข้าวบางเย็น
เจ้าเฮ็ดจักไรปีนี้เจ้าเฮ็ดจักไร
ว่าอยู่นี่ก็ประมาณ10นี่ละ
มาซื้อข้าวเปลือกกันนะเจ้าเกี่ยวย่ำใดเขาก็จะมาซื้อเอาเลยอะนะ
สิบไร่ โอ้ก็เที่ยวแล้วพุ่นละ
เออจัก20 30สอบแหน่
ปาโตคือเอาได้
พอแบ่งขายได้บ่ เขาเจ้าขายโลเท่าไหร่ซุมื้อ
มัน
อยู่แถวบ้านโลละ4 บาท5 บาท
เขาดิบหรือเปล่า
เขานี่ ไปตากเออกับเขาดิบเลยนะไปตากเอาเอง
ถ้าเขาแห้งมันก็ โลเท่าไหร่ที่7-8 บาทแล้วมั้งโอ้ ยังเนาะ
ตอนนั้นเขาให้ไหมเขาให้เขาเจ้าพากันไปเกี่ยวเสร็จนะขายโลละ4-5 บาท
ฟังเสียงนะคะฮึมฮัมฮึมฮัม
อ๋อเขาเกี่ยวแล้วเนาะแต่อุดรนะเนาะแม่นะ
เขาให้เนี่ย
อยู่นี่เขาก็เกี่ยวละเด้คนเกี่ยวกับเกี่ยวแล้วมันน่ะค่าฝนอยู่เลย
เขาให้ บอก
มันไม่ใช่เจ้ากับเกี่ยวหลายคนแล้ว
ปีกายเนี่ยเขาไปเอฟเลยเลย ไปลงทานนะ อ๋อปีแล้วนะปีที่แล้วนะ
อ๋อ เออ
ยามนี่ละ
พอละบอกไปเบิ้งปลาละบอก
ไปบ้านนี้ปะ
ฮะ
คือย่างเราไม่ได้ลงมาเบิ่งดอกปลาฝนตกค่ะ
ไปเบิ้งปลาละบอก
ฝนตก
เบิ่งในลี่
หาปลา
น้ำเต็มทุ่งเต็มท่า
ลุงเสือไปตึกอันไปซีดเบ็ดปลาสูบอยู่สะใด
ดูสิคะ วังเยี่ยม
โอ้นี่นะเขาบักลงให้ผัวสัพภาษา
เขาตัดไปขาย
ดูนะ
บอกนึกว่าเพื่อมันแปลง
FC นะ
เออเดือน
ปีนี้น้ำไหล
โอ้น้ำเป็นตายาน
อ๋อ
ฝนตกน้ำท่วม
ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะ นี่พายุอะไรนะยังไม่มานะบัวลอยเหรอเสือ
บัวลอยมา29
ถ้าบัวลอยมาคงจะลอยทุกป่องทุกป่องเลยนะ
บัวลอยหรือคน
ต้องเขาจะได้ร้อยข้อละบัดนี้
บ้าฝนตกอย่างแรง
แต่ได้ด้วยปวดตัวนี้เนาะ
โอ้ นี่นะคะอาณาจักรภาษา นะ โอ้ฝนตกอย่างแรง
นี่ไง
ไหนปลา ไหนนี่ไง
ดูในถังปลา
พลทหารเขาเดินลง
สวัสดีครับ
เขาเดินลง ฮะเขาเดินลงเขาเดินไหล เขาทหาร
ตอนนี้ก็
ไปเดือนนา
เดินมาบอก
มาได้กัน
ตาป้าแตนจะแวะมาอยู่บอก
เออเรามาบริการเรากับเมืองครับ
โอ้ยปลาละ
เมื่อที่ใส่แล้ว
โอ
ออกไป้หน้าจำพ่อโทรหาเจ้าเหรอ
เอาโทรหาเฮานะเขามาแวะอยู่นี่
เออ
อะไรนะป้า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อาป้ามาแวะนี่เลย
เออป้าแตนมาไว้น้ำมือปลาแข็งแข็ง
โอ้นี่เขาก็ย่างนะนี่เฮ้ย
ได้ครับ
ย่างไอ้มันย่างนั่น
เรื่องแปลว่าแตน
ปลาแต่เดียวแล้ว
เนี่ยเอาปลา
เดี๋ยวมาเมื่อกี้เลยเนี่ย
เขาเรียกใบย่างอย่างเนี้ย
เออนี่ในเตาอยู่ด้านในนี่
โอ้โอ้
เขาทำแบบนี้
ลมเลยเหรอ บานี่
เขาเรียกปลาอะไรนะ
ใบย่าง
ปลาย่างเหรอ
โอ้กว่าจะสุกแล้วเนี่ยแบบนี้
อ๋อย่างในถังนะฮะ
อืมเออ
เอาเตาไว้ข้างล่างเนาะนะครับโอ้
โอ้
หอมมากเลย
เขาวางไว้ไกลมากเลยเนาะ
สุกแล้วหรือบ่นี่สุกแล้วบ่
ยังไม่สุกเขาแค่แบบเหมือนลมควันมั้ง
อ่ะ รับโทรศัพท์ก่อนเขาโทรมา
เหมือนเขาลมควันหรือเปล่าให้มันเก็บได้นานเนาะ
อืม อืม
มันก็เป็นวิธีนะฮะ
เป็นปัญญา
การถนอมหรือว่าการเก็บี
จ้าอาซ ได้คลิปแล้วมื้อนี้นะ
ปลาให้ไว้ได้ กินได้นาน
คลิปนี้
เอาคลิปไว้
เนาะ
ก็ประมาณนี้นะคะ
แล้ว
เทน้ำออกก่อนเหรอ โอ้ลมเสือนี่หาปลาเก่งนะเนี่ย
เขาไปหาเอาต้นไม้อยู่ใส่มามันก็เลยหลากมาก
อยู่หันละมั้ง
นะ
อยู่ทางหันละมั้ง
ที่ท่าหนึ่งบอก
เอาถุงไหม
เนี่ย บาดครึ่งถังเลยเสือ
ปะโถ
เออ
เครื่องคู่เครื่องถัง
เอาย่า
เครื่องคู่ได้เครื่องถังเลย
เป็นไงอ่ะ
อร่อย
สุกแล้ว
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว คอยนี่ละอันนั้น คอยนี่ละมัก เราก็คั่วให้คอยมัก